ความเป็นมาของเงา
จินตมายา
คุณรู้ไหม คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่าป้ายหินโฮรัสได้กล่าวว่าฮีโร่ผนึก
จินตมายา
สามเหลี่ยมและเงาชั่วร้ายแพร่ไหลไปทุกที่ ในหน้าที่ 5 ของการ์ตูนที่เครื่องฉายโฮโลแกรมเคยมี
จินตมายา
สามเหลี่ยมปรากฏขึ้นเมื่อรวมกับเนื้อหาเปลวเดือดที่หินกล้าหาญสามารถรู้ได้ว่าฮีโร่ที่จักรวาลมินิได้ผนึกพลังของตระกูล
จินตมายา
ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง มันเป็นทั้งตระกูล
จินตมายา
จากข้อมูลดังกล่าวเรารู้ได้ว่า
จินตมายา
เป็นพลังซึ่งส่วนใหญ่ถูกผนึกไว้ในมายาสามเหลี่ยมและส่วนเล็กๆของมันจะลอยในจักรวาลมินิ
จินตมายา
เป็นส่วนหนึ่งในนั้น เราสามารถรู้ได้ว่าบนดาวเคราะห์ดวงอื่นต้องมีพลัง
จินตมายา
ซ่อนอยู่แน่ๆ ทุกคนยังจำคำที่เงา
จินตมายา
พูดได้ไหมครับคำว่าแผนหมายถึงอะไรและเกี่ยวข้องกับผนึก
จินตมายา
สามเหลี่ยมหรือไม่หรือแผนนั้นอาจจะเป็น